สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคอยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เสริมนั่นเอง วันนี้ค่ะเราจะมาขึ้นเรื่องของเวลาค่ะ เวลา บทที่ 4 นะคะ เดี๋ยวคอยข้ามเรื่องของการวัดชั่งตวงออกไปก่อนเนาะ ข้ามไปเรื่องของเวลานะคะ บทที่ 4 นะ เด็กๆมาดูค่ะ เวลาของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ช่วงใช่ไหมคะ คือช่วงของเช้ากับเย็นใช่ไหม เช้ากับเย็นหรือช่วงกลางวันกับกลางคืนนั่นแหละ ภาษาทางการก็คือกลางวัน กลางวันนะคะ แล้วก็กลางคืนนั่นเอง ภาษาพูดเราก็ช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ กลางวันกลางคืน เสร็จแล้วในการบอกกลางวันกลางคืนเนี่ย เราจะไปยึดเวลาที่เลขอะไรคะ เลขอะไร เลขอะไรของนาฬิกา เลข 6 นั่นเอง เป็นช่วงการบอกเวลากลางวันหรือกลางคืน ถ้าเป็นกลางวันเราก็จะเรียกว่าเลข 6 ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็น 18 นาฬิกานั่นเอง เรียกว่ากลางคืนนะคะ ต่อมาคอยลบก่อนนะ เราแบ่งกลางวันกลางคืนแล้วนะ แบ่งกลางวันกลางคืนเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะมาแบ่ง 1 วัน 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง เวลาของเราจะแบ่งเป็น 1 วัน ก็คือเลขที่ 12 นั่นเอง ใช่ไหมคะ พอครบ 1 วันก็จะไปเป็น 24 นาฬิกา ถูกไหม 24 นาฬิกา ถ้าเริ่มวันใหม่ก็จะเริ่มเป็นที่ 00 นั่นเอง 00 นาฬิกาหรือ 001 นาที ถือว่าเป็นวันใหม่นะคะ ตรงนี้ทบทวนให้แล้ว ขออนุญาตลบ ไปดูเนื้อหาของเรากิจกรรมที่ 1 กิจกรรมที่ 1 เนี่ย เป็นกิจกรรมการเดินช้าเดินเร็วนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่ 1 เปิดเลยนะคะ เดินช้าเดินเร็วคืออะไร เดินช้าเดินเร็วก็คือตอบคำถามว่าช่วงนี้เป็นการเดินเวลาเท่าไหร่ คอยขออภัยไม่ทันได้ลบคำตอบนะคะ ขออภัยนะ ขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง ขออธิบาย 3 ข้อก็แล้วกันนะคะ เดินช้าเดินเร็ว เขาบอกว่านาฬิกาของโรงเรียนเนี่ยนะคะ เป็นนาฬิกาสีเขียว ส่วนสีม่วงเป็นนาฬิกาของอ้อเนาะ เขาถามว่านาฬิกาของโรงเรียนบอกเวลาเท่าไหร่ เวลาที่โรงเรียนน่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เด็กๆลองเดาสิ น่าจะเป็นเวลากลางวันนั่นเอง ดังนั้นเข็มสั้นอยู่ที่เลข1และเข็มยาวก็อยู่ที่เลข1 ดังนั้นจะอ่านว่าอะไรคะ 13 นาฬิกา กี่นาทีลูก 5 นาที นั่นเองนะคะ ข้อที่2ล่ะ นาฬิกาของอ้อบอกเวลาเท่าไหร่ เด็กๆดูนาฬิกาของอ้อสิ ถึงเลข1หรือยัง ยังไม่ถึงเลข1นะ ดูดีๆนะ ยังไม่ถึงเลข1นะคะ แต่เข็มยาวถึงเลข11ละ แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข็มยาวมาถึงเลข12 เข็มสั้นจะไปถึงเลข1พอดี ดังนั้นเวลาของอ้อคือเวลาเท่าไหร่ 12 นาฬิกาเท่าไหร่คะ 55 นาทีนั่นเอง คอยจะยกตัวอย่าง 3 ข้อที่เหลือให้เด็กๆตอบเองนะคะ ต่อไปข้อที่3 นาฬิกาของอ้อช้ากว่าหรือเร็วกว่านาฬิกาของโรงเรียน กี่นาที เด็กๆก็ดูได้เลยค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดเด็กๆดูที่ ตัวนาฬิกา ใช่ไหมคะ เด็กๆดูที่ตัวนาฬิกาก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่เขาช้าอยู่แค่นี้ นี่คือช่วงที่เขาช้าต่างกัน เราก็จะบอกเลยถ้าดูจากภาพก็คือ 10 นาที ถูกไหมคะ 10 นาที แต่ถ้าเราใช้วิธีการคำนวณ โดยใช้วิธีการคำนวณผ่านตัวเลขตรงนี้ เราก็จะไล่เป็นจาก 12 นาฬิกาเนี่ย 55 นาที กว่าจะไปถึง 13 นาฬิกาเนี่ย กี่นาทีคะ ก็คือ 5 นาที 5 นาทีนะ ต่อมา ขอโทษ 13.00 นะคะ ต่อไปจาก 13.00 เนี่ย ไปถึง 13.05 เพิ่มไปอีกกี่นาที 5 นาที ดังนั้นรวมกันเป็น 10 นาที ชัดเจนไหมคะ ก็จะเป็น 10 นาที ถ้าเราใช้วิธีการลบ ถ้าเราใช้วิธีการตั้งลบนะคะครูออยจะใช้วิธีการตั้งลบนะ เด็กๆดูนะ 13.05 ลบกับ 12.55 นี่นะ ลบแบบนี้นะคะ ลบเลย 5 ลบ 5 เหลือ 0 0 ลบ 5 ได้ไหมคะ 0 ลบ 5 ไม่ได้ ยืมมา 1 ค่ะ ตรงนี้ปกติเวลาเราใช้วิธีการบวกการลบ เราจะใช้เป็นจำนวนเต็ม 10 ถูกไหม แต่เผอิญว่าตรงนี้ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที เราเลยใช้ทดเป็น 60 นาที นึกออกไหมคะ ก็กลายเป็น 65 นาที ตรงนี้ก็จะเป็น 12 แบบนี้ กลายเป็น 6 ลบ 5 เหลือ 1 ตรงนี้ 2 ลบ 2 ก็ 0 1 ลบ 1 ก็ 0 ได้แล้ว 10 นาที ตรงกันไหมคะ ชัดเจนนะ